ขอสบายดีล้วน นวลป่าสา บรรดา ท่านพ่อแม่เอ๋ย ครูอาจารย์ผู้เลิศลำ หมอลำน้อยกับทวาย เสียงบ่ดีอย่าได้ให้ อย่าเฝ้าในโอ้ยสิ่งสัง ข้า วันการโอ้ยหมอลำยุคสมัยกำลัง ก้าว ละหมอลำเฮา สิเกี่ยมพร้อม ลำนิทาน อันมวน มวนพ่อแม่เอ๋ย ขอเชิญชวน พวกพี่น้อง ฟังลำเรื่องเก่านิทาน ละเบ้าน้อยมานี่โซ นี่ละทานทับใส่ทานอยากสุดใจ ขอแห้งเสียแห้งใจ โปรดอาไฟ ให้หลานน้อย ละเบ้าน้อยมานี่โซ บ่ยอมห่าง จงคอยทาง พวกพ่อแม่ สงสารแน่เด้อแม่ป้า อยากเห็นหน้า แม่นสู่คน เด้อแฟนฟังเอ้ย โอ้ยน้อโอ้ยนาเอ้ยละนาง สำบายดีพี่น้องผู้ขาซื้อบัวใส มีเอื้อยคนหนึ่งซื้อบาบัวไลที่เก่าขานไปแล้วว่าเมื่อนี้เป็นจังใดกะยาบาสิส่วนเอาเอื้อยเอาไปเด่นน้ำแม่ยาไปหาของเงินน้ำแม่ยาเบิ่งก่อนนะ เอื้อยเอื้อยบัวใสปะเจ้ยขึ้นมาหาน้องแน่
เอิ้นเอ่ยมาแต่เช้ามีหยังมีเวียกหยังนี่น้อง
อันเอื้อยน้องอันคิดไว้จังสี่ว่าสิส่วนเอาเอื้อยไปหาเด่นน้ำแม่ยาไปขอเงินน้ำแม่ยาสิไปอยู่บ่เอื้อย
ก็ว่าสิมาส่วนโตคือกันปะเจ้ยกะจักไปใส่ปะเจ้ย
ลา
ปะเจ้ยมื้อนี้คืองามแท้ปะเจ้ย
เอามางามแต่ไหนเนาะสูตั้งแต่สูก็ยังงาม